ถึงกับต้องรีบระดมสมองยอดนักสืบอัลฟากันแบบด่วนๆเลยล่ะครับ เพราะเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ มีอัลฟาสายตาดีได้พบกับปริศนาที่ถูกซ่อนไว้ใน Shooting Star Lyric Video ของช่อง XG เมื่อเราดูจนจบคลิปก็จะพบกับวิดีโอลึกลับที่ถูกตั้งค่าแบบไม่เป็นสาธารณะเฉพาะผู้ที่พบเจอทางช่องทางนี้เท่านั้นถึงจะเข้าถึงวิดีโอนี้ได้ และเมื่อเราเข้าไปดูวิดีโอนั้นก็จะพบกับ คิว อาร์ Code ปริศนาที่อยู่กลางจอ โดยคลิปนี้เป็นภาพสไตล์ เอช ดี วี วิดีโอสมัยก่อน และไม่มีเสียงประกอบใดๆ ความยาวของคลิปนี้คือ หก นาที ยี่สิบเจ็ด วินาที และเมื่อเราทำการสแกน คิว อาร์ Code มันก็จะพาเราไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ที่ปรากฏป้ายที่มีหมายเลข หกสองเจ็ด แบบเดียวกับความยาวคลิป หก นาที ยี่สิบเจ็ด วินาที เมื่อเราทำการขยายพื้นที่ออกมา ก็จะพบว่านี่เป็นถนนสายหนึ่งของประเทศแคนาดานั่นเอง แต่สิ่งเหล่านี้มันคืออะไรกันนะ สิ่งเหล่านี้มันคืออะไรกันนะ สิ่งเหล่านี้มันคืออะไรกันนะ เมื่อเรารวบรวมหลักฐานจากที่เกิดเหตุทั้งหมดก็จะพบกับ สี่ ข้อสังเกตดังนี้ ไปกันที่ข้อแรก หมายเลข หกสองเจ็ด หมายถึงอะไร มันจะใช่วันนี้ ยี่สิบเจ็ด เดือน หก หรือเปล่านะ และถ้าใช่วันวันนี้หมายถึงอะไร เมื่อลองไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมก็พบว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน หก เป็นวันแห่งการพูดของประเทศญี่ปุ่น วันที่มีไว้สำหรับการรับรู้ถึงความสำคัญของการพูดของมนุษย์ แล้วการพูดของ XG หมายถึงอะไร มันจะใช่การ spoil comeback หรืองานอะไรหรือเปล่านะ อย่างที่สอง ประเทศแคนาดาเกี่ยวข้องอะไร มันจะเป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ต สถานที่ทำเพลง สถานที่ถ่าย เอ็ม วี หรือไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย แต่ว่ามีหมายเลข หกสองเจ็ด ที่เป็นเอกลักษณ์และโดดเด่น อยู่ตรงนั้นเฉยๆ อย่างที่สาม แล้วทำไมคลิปปริศนานี้ถึงอยู่ในวิดีโอ Shooting Star Lyric Video เพียงคลิปเดียวเท่านั้นไม่ปรากฏในคลิปอื่นเลย ทั้งๆที่ความจริงแล้ว สามารถใส่วิดีโอนี้ไปยังด้านหลังของวิดีโอที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อเร็วๆนี้ได้ หรือหากต้องการให้เป็นกระแสจริงๆ ก็สามารถใส่เข้าไปในวิดีโอที่มียอดวิวสูงที่สุดของช่องก็ยังได้ หรือว่าความจริงวิดีโอ Shooting Star Lyric Video มีความเกี่ยวข้องกับการไขปริศนาคดีลึกลับนี้ได้ และสุดท้ายทำไมวิดีโอลึกลับนี้ถึงมีธีมเดียวกับ Shooting Star Lyric Video ที่เป็นสไตล์ แปดศูนย์เก้าศูนย์ หนึ่ง เพราะมันสวยดี เหมาะแก่การทำองค์ประกอบภาพศิลป์เฉยๆ หรือ สอง เพราะมันเป็นการ spoil เพลงใหม่ที่มีคอนเซปต์สไตล์ แปดศูนย์เก้าศูนย์ วาย ทู เค ที่มักจะใช้ภาพสไตล์นี้จะเป็นเอกลักษณ์ และเมื่อสรุปรวมข้อสมมติฐานทั้งหมดทั้ง สี่ ข้อ ก็อาจจะคาดเดาได้ว่า ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน จะมีการ spoil comeback ใหม่ หรือรีมิกซ์ใหม่ของ XG ที่อาจจะเป็นสไตล์ แปดศูนย์เก้าศูนย์ เอ๊ะ ก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าสรุปแล้วเป็นยังไง ยอดนักสืบอัลฟาก็คงต้องช่วยกันระดมสมองไขปริศนานี้กันต่อนะครับ แล้วก็มารอดูกันว่าพี่เจคอบเขาจะมีเซอร์ไพรส์หรือลูกเล่นอะไรให้เราได้มาลุ้นกันอีก ก็ยังไงก็รอติดตามในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ตามเวลาสหรัฐ หรือก็อาจจะเป็นตามเวลาของประเทศญี่ปุ่น ว่าจะมี spoil comeback อะไรอย่างที่เราคาดเดากันไหม ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ ยอดนักสืบทุกคน